ในคลิปนี้ผมมาอธิบายวิธีการเล่น Mafia Event ตรงนี้นี่เลย จะเป็นยังไงไปดู โอเคผมก็สำหรับ Mafia Event ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมก็จะอยู่ตรงข้างหน้า Trial นะครับผมซึ่งก็เนี่ยแหละเดินเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีด่านของเขานะครับก็จะเป็น mission ต่างๆนะครับซึ่ง mission อันเนี้ยจริง ๆ ก็ น่าจะไม่เกี่ยวกับ quest นะครับแต่ว่าเราสามารถมาเก็บของอะไรพวกนี้ได้นะครับผมเช่น gem เล่นให้ได้ gem แล้วก็ได้ Mafia Coin อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็หลักๆนะครับมาที่ NPC ตัวนี้นะครับ Mafia Event นะครับแล้วเราก็ไปที่ Event ตรงนี้นะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับ Contract Event ตรงนี้ก็คือ quest นะครับผมเป็นแบบเหมือนล่าค่าหัวอะไรประมาณนั้นไหมแล้วก็มีการ ranking นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีระดับ Grunt Associate Member Elite Member Squad Leader และ Enforcer นั่นเองนะครับซึ่งพวก rank ต่างๆ พวกนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในเรื่องโจโจ้นั่นแหละครับน่าจะในภาคที่ 5 นั่นแหละนะซึ่งมันก็มีโคลอเซียมมีอะไรนะครับก็แต่ละ rank เนี่ยมันก็จะมี quest ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งความยากเนี่ยมันก็อยู่ที่ rank นั้นด้วยนะครับผมยิ่ง rank สูงนะครับอย่าง Enforcer เนี่ยมันก็จะยิ่ง quest ก็ยิ่งยากขึ้นนะครับประมาณนั้นนะซึ่งอย่าง Grunt เนี่ย ของก็จะได้ประมาณนี้เลยนะวิธีการเล่นเนี่ยก็แค่เคลียร์ด่าน stage 1ใน Innovation Island แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเลยนะครับผมแค่นี้เราก็ได้ rank นะครับ EXP rank แล้วก็ได้ของ Devil Shard อันนี้แล้วนะครับแล้วก็ Mafia Coin บอกเลยว่าก็ถือว่าไม่ได้ยากนะ แต่ว่าเราก็ต้องทำตาม quest นะครับแบบว่า อาจจะไม่สามารถ AFK ได้นะครับอาจจะต้องแบบมานั่งเล่นเองนะครับเพราะเราต้องเลือกด่านที่ quest ต้องการนั่นเองนะครับประมาณนั้นเมื่อ rank สูงขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ของที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับผมนี่เช่นอันนี้ Devil Shard 850อย่าง Member นี้ก็น่าจะสักพันใช่1,100นะครับ Elite Member ก็1,200 Squad ก็1,500ไหม1,800นะครับและสุดท้ายก็น่าจะสัก2,000นะครับนี่เห็นไหม มูลค่าของที่เราจะได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ quest ที่เราทำด้วยนั่นเองนะครับก็ส่วน Mafia Coin เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับมาที่ Mafia Shop ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับก็เราจะสามารถเอา Mafia Coin เนี่ยมาแลกได้นะครับ นี่ก็จะมีของให้แลกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ Trade Banner เนี่ยสามารถแลกได้ถึง 100 อันกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครนะครับ Underwater God ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนั้นเลยครับผมเราก็ต้องไปทำตาม quest ต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อที่เราจะเก็บเวลไต่เต้าขึ้นไปนะครับจนเลเวลเราเนี่ยกลายเป็นระดับ Enforcer เราจะทำอะไรเนี่ยง่ายขึ้นแล้วเราก็สามารถเล่นและแบบได้ ผลตอบรับที่เวอร์วังมากๆนะครับซึ่ง quest เนี่ยเราสามารถรับทีเดียว 3 อันได้เลยนะซึ่งมันก็จะให้กดรับ quest ตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับก็จะมี forfeit forfeit นี่ก็คือการยกเลิก quest นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันเห็นไหม ยกเลิกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ นี่ แล้วก็รับเหมือนเดิมได้นะครับประมาณนั้นนะครับนี่ก็สามารถรับได้ถึง3อัน ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดว่า rank เราเพิ่มเนี่ยอย่างเป็น Associate เนี่ยเราสามารถกลับมารับ quest กรันได้ด้วยหรือเปล่า แบบว่ารับ quest ที่ rank น้อยกว่าตัวเองได้หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าได้นะ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็หลักๆ quest ของเรามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราลองไปทำไปเคลียร์ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ Beach Stage 1 Innovation Island Beach Stage 5 Innovation Island และ Beach Stage 1 of Colosseum Mission 1 อ่ะ เราอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันใกล้สุดนะครับ Stage 1 Colosseum Mission 1 โอเค Stage 1 Colosseum Mission 1 อันนี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผม แล้วก็ไม่มีธาตุบอกด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ปะไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งมาลองเล่นเหมือนกันนะครับ อัดเลย แล้วก็มาลองเล่นเลยนะครับ ประมาณก่อนจะไปดูคลิปกัน ตอนนี้ Nemo Shop มีบริการ All Star Tower Defense X แล้วนะ มีบริการ AFK Story AFK Infinite AFK Farm Gem และมีบริการ Gift Game Pass อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็โอ้โหทำไมมันดูใหญ่ไปหมดเลยอ่ะซึ่งทางมาก็จะมีทางเดียวนะครับสำหรับใน mission 1นะครับ ด่านแรกนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า โอเค ไม่มีธาตุบอกนะครับแปลว่าเราจะสามารถเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตเล่นตัวที่ผมคาดว่า <laughs> น่าจะโหดที่สุด นี่ครับสูตรก็คือวางตัวไปก่อนแล้วค่อยกด start นะครับ มันจะได้ตังค์เพิ่มมา 300 กว่านะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กันตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับเราก็อัพไปทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือสูตรของผมนะ ใครทำตามก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็วางอีก2วางได้หมดเลยนี่หว่า โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะวางเอสนะครับ ผมว่าเอสเนี่ยต้นเกมเนี่ยเล่นง่ายที่สุดแล้ว และยิ่งเป็น All Star เนี่ยโอ้สบายนะครับ เฮ้ย มี Star Platinum ด้วย โอเคเรียบร้อยนะครับ วางไปแล้ว แล้วก็วางคิรัวต่อเลยก็ได้ ชิวๆเนี่ยครับผม ดูแบบ All Star เล่นชิวๆอยู่แล้วครับ อ่ะ auto เก็บไปให้หมดเลยแล้วกัน แค่นี้ผมว่าก็น่าจะชนะแล้ว แล้วแค่รอนะครับผม โอ้ Star Platinum สามารถมาสตาร์ทเราได้ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะ เฮ้ยมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย Star Platinum เอาแล้วจังหวะนี้โดน stun ไปตัวหนึ่งแล้ว เอสโดน stun ซึ่งก็มี 15 wave นะครับสำหรับด่าน mission พวกนี้นะ โดน stun ทีก็ไม่ได้โดน stun นานนะครับ คือไม่จำเป็นต้องลบตัววางใหม่ก็ได้นะ มันก็แบบ stun แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เล่นได้ชิวๆนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น ตัวมันเริ่มเลือดเยอะแล้วไหม 4,800 ก็ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ดูธาตุไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็ลองเอาตัวหลายๆธาตุมาลงดูก็ได้ครับ คิดว่าอาจจะมีแบบ อาจจะมีธาตุเป็นตัวๆไปนะครับ ตัวพวก NPC ที่เดินออกมาเนี่ย อาจจะมีธาตุที่แตกต่างกันไป หรือบางทีก็อาจจะไม่มีธาตุเลยนะครับ คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องถามผู้รอบรู้นะครับ ตัว dev เองก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยนะครับ โอเค XC Web นะครับ ผมอยากรู้สึกว่าอัปเดตนี้มันมีความ <laughs> ก็ยังเป็นเกมที่เดินเกมช้า พอสมควรนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมรู้สึกว่าคนที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย คือเป็นผู้ที่ try hard นะครับ ที่แบบว่า <laughs> เหลือหมื่นกว่าคน 20,000เนี้ย คืออันนี้น่าจะเป็นฐานผู้เล่นจริงๆแหละ คิดว่าหลัก 30,000 40,000เนี่ยน่าจะเห็นกันได้ยากแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมก็เหลืออยู่ 30,000ไหมประมาณนั้นนะครับ ก็ยังมีผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่กลับมาลองอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองก็ <laughs> เบื่อแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเบื่อแบบเบื่อไม่ได้เข้าเลย แต่ก็ <laughs> นั่นแหละ ก็กลับมาลองเล่นดูนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมอยู่นะ หลายๆคนนะครับ แต่ใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นกันต่อไปนะครับ ก็ผมว่าไม่ได้ว่าอะไรนะ แค่ก็อยากพูดในความคิดเห็นของผมนะครับ ประมาณนั้น เนี่ยเพราะว่าเนี่ย wave 15 wave มีแค่15 wave เท่านั้น แต่เราก็รู้สึกว่าเกมมันก็ <laughs> แอบนานนะครับ อันนี้ก็มีคูณ3นะ คือเดี๋ยวนี้ผมว่าหลายๆเกมเนี่ยมันเน้นความไวอย่าง Last Stand อย่าง Anime Ranger X เนี่ยโอ้โห อันนี้ไวมาก แต่อันนั้นก็แอบไวไปนิดนึง <laughs> มันก็โอเคแหละ เพราะว่าก็ทำให้คนเนี่ยเล่นติด เสพติดงำๆกันเลยทีเดียวนะครับ เกมไวแล้วมันได้ของง่ายก็รู้สึกว่าอยากเล่นอะไรวันนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า All Star เนี่ยปรับแบบ ให้มันเร็วขึ้นสักอีกสักนิดนึงนะครับ มันน่าจะดูน่าเล่นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็น feedback อย่างหนึ่งสำหรับความคิดเห็นผมแล้วกันนะครับ ใครที่คิดเห็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้นะ หรือว่าใครที่คิดเห็นแตกต่างกันไปก็คอมเมนต์ได้เช่นกัน นี่ก็คุยกันระหว่างรอเกมจบนะครับ มา wave สุดท้ายแล้วเรียบร้อยนี่ครับ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง จากด่านอย่างเดียวอ่ะเนี่ย5นาทีนะครับ ตาหนึ่ง5นาทีก็ถือว่าค่อนข้างนานพอสมควร โอเคครับผมเล่นตาหนึ่งได้ gem 448 นะครับ Mafia Coin อยู่ที่ 10 และ Devil Shard อยู่ที่ 39 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะแล้วมันเล่นซ้ำได้ด้วยนะครับ แปลว่าเราก็สามารถเปิด AFK ได้นะครับสำหรับด่านนี้นะ โอเค ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่า AFK ได้แปลว่าเราสามารถเล่นโดยที่เรานอนอยู่ได้ อันนี้ดี อันนี้ดีเลยนะครับ ที่แบบว่ามีให้เลือกทำ quest แล้วก็มีให้เลือกที่เราจะสามารถ AFK ได้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับทำให้แบบว่าคนที่ไม่มีเวลาเล่นเนี่ย สามารถจับต้องของต่างๆได้ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า quest เราเนี่ยจะปลดล็อกไหมนะครับ แล้วก็ XP เราเนี่ยจะเพิ่มที่เท่าไหร่เนี่ยไป โอเค in progress นี่ครับผม Beat Stage 1 of Colosseum Mission 1 โอเค แล้วก็ beat ไปแล้ว1/1 100%แล้ว โอเค เรามาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรารับ quest เนี่ยเราได้ EXP เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับไป จึ๊บ 10% แปลว่าเราต้องเล่น 10 รอบนะครับผมก็คือเคลียร์ quest เนี่ย 10 รอบถึงจะ rank up เป็น Associate นะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดว่า Associate เนี่ยเพิ่มไป Member เนี่ย จำนวน XP ที่ต้องใช้ในการ Level Up อีกเนี่ยมันเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับ อีเวนต์นี้นะครับซึ่งก็ไม่จำเจดีนะก็ถือว่ามีอะไรหลายอย่างมาให้เราเลือกกันบ้างนะครับ ก็วันนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหลักๆก็คือวิธีการเล่น Contract Event หรือว่า Mafia Event ใหม่นี่ละกันนะครับใครชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับตอนนี้ผมมี Discord ช่องนะครับ Discord Community นะ เล่นเกมอะไรเนี่ยสามารถมาหาเพื่อนเล่นพูดหาเพื่อนคุยได้นะครับแล้วก็ใครที่เนี่ย อัปเดตเนี้ยผมยังไม่มีตัวอะไรมารีวิวเลยและคือมีแบบ EVO แล้วตัว EVO มาให้ผมรีวิวแล้วสามารถทักส่วนตัวใน Discord มาได้เลยนะผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น All Star แล้วแหละช่วงนี้ติด Ranger X มากๆโอเคครับผมก็วันนี้ละกันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด